จังหวัดหนองคาย อุณหภูมิลดหมอกปกคลุม มีทะเลหมอกเกิดขึ้นต่อเนื่อง จังหวัดหนองคาย อุณหภูมิลดต่อเนื่อง อากาศมีความชื้นสูง ส่งผลให้มีหมอกปกคลุมตามภูสูง และมีทะเลหมอกเกิดขึ้นเกือบทุกวัน เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวสัมผัสธรรมชาติ ในขณะที่ชาวบ้านที่รวมกลุ่มให้บริการรถอีแต๊กขึ้นชมภูหนอง พร้อมให้บริการเต็มที่ แต่หากเป็นกลุ่มใหญ่ ขอให้ติดต่อล่วงหน้า เพื่อจะได้เตรียมรถอีแต๊กไว้ให้บริการได้อย่างเพียงพอ สำหรับสภาพอากาศที่จังหวัดหนองคาย ช่วงนี้มีอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะตามภูสูงในเขตตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติ จุดชมวิวมุมสูง และจุดชมทะเลหมอกหลายแห่ง ทั้งภูห้วยอีสัน ภูหนอง ภูโล้น และภูผาดัก อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อีกทั้งอากาศมีความชื้นสูง ส่งผลให้ในช่วงกลางคืนจนถึงช่วงเช้า มีหมอกปกคลุมตามภูสูงอย่างสวยงาม นอกจากนี้ยังมีทะเลหมอกเกิดขึ้นให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันอย่างสวยงามเกือบทุกวัน มีนักท่องเที่ยวที่ชอบการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ เดินทางมาท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นทุกวัน โดยเฉพาะในวันหยุดเสาร์อาทิตย์จะคึกคักเป็นพิเศษ เต็นท์ที่พักในเขตตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม ในช่วงวันหยุดหลายแห่งถูกจองยาวไปถึงปีใหม่ นายบุญชินแก้วธรรมังผู้นำกลุ่มรถอีแต๊กภูหนองกล่าวว่า
ตอนนี้ครับ ก็ หมอกกำลังหลายครับตอนนี้ก็
ช่วงนี้อากาศดีและมีทะเลหมอกเกิดขึ้นหนาแน่นเกือบทุกวัน
นักท่อง
จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบสัมผัสธรรมชาติ มาเที่ยวที่จุดชมทะเลหมอกภูหนองได้ทุกวัน
ตอนนี้ครับ หมอกกำลังหลายครับ ตอนนี้ก็ นักท่องเที่ยวนะครับได้ที่อยากมาเที่ยวครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ที่จุดชมวิวภูหนองครับ ตอนนี้ หลังจากที่มีสะพานแล้วนะครับ ก็ยังมีห้าน มีไอ้ ที่ถ่ายรูปอีกสองที่นะครับ
ครับผม
ที่เฮาเฮ็ดไว้นะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วน การของ รถอีแต๊กนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้นะครับผมก็ให้สมาชิกของกลุ่มรถอีแต๊กของผมนะครับ
ครับ
เตรียมความพร้อม ให้ตรวจสภาพรถเจ้าของ
ครับ
ให้ดีทุกๆคนนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
ครับผม ครับ
นะครับ ก็ ถ้านักท่องเที่ยวมาแล้วนะครับ ก็ให้ติดต่อกับผมได้นะครับ
ครับผม
ก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับผม
ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด หก เก้า นะครับ
ครับ
ก็ในช่วงหน้าหนาวก็ ก็ชมวิวนะครับชมวิวแล้วก็ชมหมอกนะครับ
ครับ ครับผม
ก็ ช่วงประมาณเดือน กรกฎาคมกุมภามีนานะครับก็เบิงนะครับ ดอกลังนะครับ
ครับผม
หน้าแล้งมันจะได้เบิงดอกลังนะครับ เป็นพันๆต้นนะครับอยู่จุดชมวิวภูหนองนะครับ สามารถเบิงได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ
ครับผม
ได้รอบทิศเลยนะครับ
ครับผม
ช่วง ช่วงยามมื้อแลงก็ ขึ้นมาชมพระอาทิตย์ตกนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นทางล่างของผมเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ ติดกับฝั่งสปปลาวนะครับพี่น้อง จุดชมวิว ภูหนองนี่สามารถเบิ่งได้หลายอย่างนะครับ มันจะมีพันโขดแสนไข่ แล้วก็มี เกาะแก่งนะครับ ตามลำน้ำโขงนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้เบิ่งกันนะครับผม
นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาชมทะเลหมอกที่ภูหนอง โดยเฉพาะที่มาเป็นกลุ่มใหญ่ ขอให้ติดต่อรถอีแต๊กที่จะให้บริการขึ้นภูหนองไว้ล่วงหน้า เพื่อที่ทางกลุ่มจะได้เตรียมรถอีแต๊กไว้ให้บริการอย่างเพียงพอ โดยติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด หก เก้า จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน